สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังทับทิมชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ คะแนนที่ได้ซ่อมแซมบ้านก็ครบแล้วนะคะ ของน้องทับทิมนะคะ นี่ก็เป็นเสาไม้เครื่องนะคะจ้านะคะ ที่หาคะแนน 15,000 คะแนนนะคะ ก็ครบแล้วนะคะ ก็จะได้ทำการ ทำใหม่ให้น้องนะคะ หรือออกนะคะ นี่ก็ บ้านนะคะที่เสาเอียงนะคะ ไม้ผุพังแล้วนะคะจ้านะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ้านะคะ ที่ได้เมตตาคะแนนนะคะ สะสมมา4 เดือนแล้วนะคะ วันละ500คะแนนนะคะ เป็นเงิน10,000เป็นคะแนน 15,000 คะแนนนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ้านะคะ ที่ได้เมตตาน้องทับทิมพี่ดาวใจนะคะ ตกงานอยู่ที่พัทยานะคะสวนช้างกระทิงลายนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ไม้เครื่องนะคะ ก็เสานะคะสี่ต้นนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ก็เหลือค่ะสังกะสีนะคะ แล้วก็ค่าช่างนะคะ เราได้ครบแล้วนะคะ ก็จะได้รื้อทำใหม่นะคะ ก็ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะคะ จ้านะคะ ก็จะเป็นหลังช่วงฝนตกนะคะ ให้ฝนหยุดนะคะ ถึงจะได้รื้อทำนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มีบ้านให้น้องอยู่นะคะ เพราะว่าบ้านเก่าก็ไม้หลุดนะคะ เสาเอียงนะคะ แล้วก็แคบนะคะจ้านะคะกราบขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ทุกกำลังใจนะคะที่ได้เมตตานะคะ ก็จะประมาณหลังฝนหยุดนะคะ แล้วก็จะพาพ่อควานไปรับยานะคะ ที่พ่อควานไม่สบายนะคะ ก็จะไปวันที่ 23 นะคะ หลังกลับมานะคะ ถึงจะได้ ทำใหม่นะคะ หรือออกทำใหม่นะคะ กราบขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้เมตตานะคะ เดี๋ยวไปหาน้องทับทิมกันนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ เราก็ บางวันก็เงียบนะคะ ไม่ได้ทานเลยนะคะ บางวันก็ได้ทานนะคะ นี่ก็เป็นที่น้องทับทิมอยู่นะคะ ใต้ร่มไม้นะคะ นอนตอนกลางคืนนะคะ จ้า ทับทิมสวยๆ ก่อนเร็ว ขอบพระคุณแม่ๆ ก่อนเร็ว สวยๆ ดังๆ นะคะ ที่ท่านได้เมตตาคะแนนนะคะ ให้หนูได้ซ่อมแซมบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยๆ ค่ะ จ้านะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ทุกคะแนนก็ฝากน้องทับทิมพี่ดาวใจด้วยนะคะ ฝากเมตตาด้วยนะคะ แม่ๆ จ้า พ่อๆ จ้านะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ใน ณ ที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ